โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันอินเดียโอเพ่น 2025 รอบชิงชนะเลิศ วันที่ 19 มกราคม เวลา 13:30 น.คู่ที่ 1 ประเภทหญิงคู่ อาริสะ อิการาชิ กับอายาโกะ ซากุระโมโตะ คู่มือ 180 ของโลกจากญี่ปุ่น พบกับคิมฮเยจองกับกองฮียองคู่มือ 49 ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา 14:40 น.คู่ที่ 2 ประเภทคู่ผสม ทอมกิเซลกับเดฟินเดลูคู่มือ 12 ของโลกจากฝรั่งเศส พบกับเจียงเจิ้นปังกับเว่ยหยาซินคู่มือ 2 ของโลกจากจีน เวลา 15:50 น.คู่ที่ 3 ประเภทหญิงเดี่ยว หมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือ 12 ของโลก พบกับอันเซยองมือ 1 ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา 17 นาฬิกาคู่ที่ 4 ประเภทชายคู่ โกเซเฟยกับนูอิสุดินคู่มือ 2 ของโลกจากมาเลเซีย พบกับคิมมอนโฮกับโซซึงแจคู่มือ 142 ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา 18:10 น.คู่ที่ 5 ประเภทชายเดี่ยว ลีซุกยิวมือ 20 ของโลกจากฮ่องกง พบกับวิกเตอร์เซเซนมือ 5 ของโลกจากเดนมาร์ก ช่องถ่ายทอดสด True Sport 7 ช่องแบดมินตันแอสโซเซียชั่นออฟอินเดีย Official